ตำบักหุ่งพี่น้อง กินได้เบิดมือเบิดเว้นเช้าเที่ยงแลงพี่น้อง อีหยังก็บ่แซ่บคือตำบักหุ่งกินอีหยังก็บ่แล้วคาบพี่น้อง นี่ เตรียมไว้หมดแล้วอุปกรณ์ อยู่หลังบ้านเบิดบ่ได้ซื้อจักอย่างพี่น้อง บักหุ่งกรอบกรอบ อืม ตำบักหุ่งอะคือตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้อง ลวกผักไปแล้ว อันนี้ลวกผักแล้วอันนี้ต้มไข่ไปแล้วพี่น้องเห็นปะ ไข่ไอ้ ไข่ไก่แก่พี่น้อง ไข่ไก่แก่สามหน่วย ใส่ผงชูรสพร้อมเนาะพี่น้อง พอเห็นเพิ่นเฮ็ดใส่ผงชูรสพี่น้องอยากอยากแซ่บๆกับพี่ล่ะ <laughs> ใส่ไปเลยใส่ไปเลยหนึ่งซ้อนพะนะพี่น้อง บักเขียเคี้ยใส่ลงไปพะนะพี่น้อง เออบักเขียเคี้ยหน่อยบักเขียใหญ่มีเบิดพี่น้องอยู่หลังบ้านหน้าหนาวจะเป็นตาสะอ่อนพี่น้อง มันหลายอีหลี บักเขียเคี้ยเนี่ย บัดยามแพงกับแพง บัดบัดยามนี่พี่น้องเอ้ยไปขายผู้ใดก็บ่มีผู้อยากได้ ผู้ใดถามผู้ใดผู้ใดก็มี นี่บักกอกเด้อพี่น้องบักกอกตัวนี้แซ่บแซ่บ น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลา ปลาแดก เอาปลาแดกข่อยคือเหลือหน่อยแต่พี่น้อง ห้าเบิดแล้ว มีอีก อันนี้ต้มเองพี่น้องป้าแล้วต้มเองไงนี่พี่น้องอันนี้บ่ได้ซื้อ ป้าแล้วเอาปลาปลาแดกเป็นตอนๆใหญ่ๆไหมพี่น้องเอามาต้มเอาแต่น้ำมันกองกองเอาขี้ฝุ่นออกไอ้หยังพี่น้องเนี่ย ถ้าได้กินลองกินเบิ่งอยู่เล่าไห้ เล่าไห้มากขวดหนึ่ง ดีก็ไปซื้ออยู่ร้านพะนะแล้วว่าซื้ออยู่ร้านขวดหนึ่งยี่สิบห้าบาทโอ้ยเรามาเห็ดใส่ขวดไว้แบบเนี้ยพี่น้อง หอมหอม ใส่เครื่องปรุงใส่หยังคือกันเลยพี่น้องต้มใส่ชูรสใส่รสดีใส่น้ำตาลเราเห็ดไหม โอ้ โอ้เฉพาะไอ้เครื่องปรุงนี่ก็เต็มครกแล้วพี่น้อง เฉพาะเครื่องปรุงก็เต็มครกแล้วนี่หลายโพดพี่น้อง บอกบอกฮุงเก็บเพิ่มพี่น้องบ่เพิ่มดอกเก็บเพิ่มกรอบกรอบพี่น้อง กรอบพี่หลีบอกฮุงต้นเนี่ย ป้าหล่นครกข่อยตู้ข่อยใส่ครกอันนี้แล้วพี่น้อง ครกหิน สากสากไอหินก็มีอยู่ใส่บ่พี่น้อง ก็เลยเอาสากใหม่มาตำ ครกกันนั่นก็มีพี่น้องครกไอ้ธรรมดาก็มี อยู่หลังบ้านบ่ได้ล้าง <laughs> อยู่หลังบ้านก็บ่ได้ล้างพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย ไม่ซีมพี่น้องไม่ซีม บ่ซีมเลยจ้ะ พร้อมแล้วที่จะเสิร์ฟ เนี่ยพี่น้อง นั่นนี่ก็สุดยอดแล้ว อ่ะเทจากเลยปะ <laughs> อุ้ยพี่น้องเบิ่งหน้าตา อือหื อ สุดสวิงลิงโลดเลยพี่น้องเบื้องหน้าตาเบื้องหน้าตา โอ้โหพี่น้องดู อือดูหน้าตาเบื้องไกลๆพี่น้อง